นั่งกันอยู่สองคนอย่างเงี้ย <laughs> เองคิดว่าใครคุมวะแถวเนี้ย <laughs>
คำเตือน คลิปวิดีโอนี้อาจมีภาพเสียงหรือเนื้อหาที่เป็นคำหยาบคาย พฤติกรรมล่อแหลม อาจไม่เหมาะสมกับเด็กและเยาวชน ซึ่งจะทำให้เกิดพฤติกรรมการลอกเลียนแบบได้ เด็กๆ น้องๆ หนูๆ ควรได้รับคำแนะนำจากผู้ใหญ่ที่ไม่เสพกัญชาและยาเสพ
สวัสดีครับผมแจ็คแปปโฮเนี่ยครับผมวันนี้นะครับผมต้องบอกไว้เลยว่าผมจะมาทำคลิปเรียวนะครับผมจะลองไปซื้อรถดูดิแล้วกดส้นตีนแม่ค้าดูอะลองดูแม่งจะลดราคาให้เราหรือเปล่าแล้วถ้าเขาไม่ลดผมก็จะซื้อเพราะว่าผมอยากได้ผมจะลองเอาไปทำคลิปขับรถกวนส้นตีนคน Let's go สวัสดีครับผมแจ็คแปปโฮนะครับผมที่วันนี้ผมอยากมาดูรถนะครับราคาแพงสุดขนาดไหนพี่ผมอยากรู้
ก็จะเป็นรุ่นสองล้อค่ะ ใช่ค่ะ
กี่บาทนะพี่ตัวนี้
ถ้าเป็นรุ่นสีเขียวสุดก็คือ
ฮะ โอเคที่เสียงไมค์ไม่มีก็เพราะว่ากูลืมชาร์จแบตไว้เพื่อนๆหลังจากที่ทุกคนเห็นที่กูเปิดตัวไปที่ร้านปุ๊บก็มีเจแว่นออกมาต้อนรับเขาก็เลยบอกกูว่าเฮ้ยทำไมพี่หน้าตาหล่อจังกูก็เลยบอกว่าธรรมดาครับพี่อยากแว่นเขอะหรือเปล่าแว่นเขอะในที่นี้หมายความว่าวัยรุ่น18บวกเขาก็จะรู้กันโอเคเขาก็เดินมาจีบกูใหญ่เลยครับแบบพี่มีแฟนหรือยังพี่ก็บอกว่าพี่มีแฟนแล้วเดี๋ยวพี่มีแฟนแล้วหนูก็ลดให้ก็ได้แต่พี่เป็นแฟนหนู1วันได้ไหมผมบอกว่าเป็นไม่ได้ผมรักครอบครัวแล้วเขาก็ลดราคาให้ผม 40,000 แล้วก็บอกว่าถ้าพร้อมเมื่อไหร่ก็หลังไมค์มาได้นะผมก็เลยบอกว่าโอ้ไม่เป็นไรหรอกครับผมเกรงใจพี่เขาก็เลยบอกว่าหนูแต่จะลดให้นะหนูลดให้ 40,000 โอเคก็ได้ครับแต่ว่าไมค์มันเสียก็เลยผมก็ต้องมาพากเอาแล้วก็ดู react หน้านะครับตอนที่ขับรถลงมาจากเขาเรียกว่าอะไรวะจากโชว์รูมก็ได้วะเขาขับรถลงมาจากโชว์รูมอ่ะแล้วลองดูว่าหน้าพี่เขาจะเสียหรือเปล่าไปดูกัน let's go ไม่กล้าวัดอะกูเฉยเลยมองหน้ากูเฉยแต่ไม่กล้าวัดอะคิดดูดิ แม่ค้าอยากโดนน้ำก๋วยเตี๋ยวราดหน้า น้ำร้อนๆหน่อยเงี้ยแบบราดเข้าหน้าเป็นไงเจอแบบว่าราดหน้าแล้วหนังพองอ่ะแล้วหนังไปทำทุบต่อได้ปะ
ใช่อันนี้มีเนื้อหมาอยู่แล้ว
มีเนื้อหมาเหรอเอาให้ดีนะพูดให้ดีนะผมไปซื้อรถมาใหม่สวยป่ะเนี่ยรถใหม่ผมเนี่ย ผมซื้อมา40,000อ่ะเชื่อป่ะคิดว่าราคาเท่าไหร่อ่ะเนี่ยคิดดูดิน้องสาวมีแฟนหรือยังคนนั้นอ่ะไปป่ะไปกับพี่ป่ะเดี๋ยวพี่พาไปกินเตี๋ยว อยากมีเรื่องกับพวกขายส้มตำอ่ะแต่ไม่ใช่พี่นะไม่ใช่พี่ไม่ใช่พี่ผมหมายถึงคนอื่นนะพี่ อยากโดนมีดพวกปอกมะละเขือเทศพวกปอกมะละกอสับเข้าหน้าว่ะเป็นยังไงวะอยากโดนพวกมีดฝานพวกมะนาวอะไรปาดเข้าหน้าจะเป็นยังไงนะ อยากโดนไก่ย่างฟาดหน้าจะเป็นยังไงวะ แต่ไม่ใช่พี่นะผมไม่ได้หมายถึงพี่ผมแค่พูดลอยๆเฉยนะพี่ ขายดีๆนะพี่นะขอให้มั่งมีสีสุขรวยๆรวยๆเองๆนะพี่นะไก่ย่างน่ากินนะเนี่ยอยากโดนไก่ย่างฟาดหน้าแต่ไม่ใช่ร้านพี่ผมหมายถึงร้านอื่นแน่นึกภาพว่าพี่นั่นแหละร้อนๆนะกำลังเดือดๆเลยเนี่ยฟาดเข้ากกหน้าผมเป็นไงวะเนาะพี่รถผมสวยป่ะ ซื้อมาใหม่เนี่ยให้ทายกี่บาท เอาทายเดาๆเอาเดาเอา
ไม่รู้จักเรื่องรถเราไม่ถูกเลย
เดาเอามั่วๆถูกๆไปเท่าไหร่ เท่าไหร่นะ อ๋อเมื่อกี้บอก30,000นี่50,000แล้วอ๋อโอเคโอเคใกล้เคียงใกล้เคียงพี่ แต่ผมไปกันแล้ว เฮ้ย นั่งกันอยู่สองคนอย่างเงี้ย <laughs> เอ็งคิดว่าใครคุมวะแถวเนี้ย <laughs>
เส้นเล็กครับ ได้
เอ้าลุงมาขัดจังหวะ เฮ้ยเอ็งรู้จักเปล่ามาเฟียเมืองปทุมอ่ะ แถวเนี้ย
ต้มยำครับ
ก็คือกูกำลังโม้อยู่ไงไอ้เหี้ยแล้วลุงเขาก็มาขัดจังหวะไง กี่บาทวะก๋วยเตี๋ยวมึงอะมากูเลี้ยงดีกว่าวะกูอยากเลี้ยงว่ะกูอยากหล่อว่ะ
น่าจะถ้วยละ40
เย็ดเค เหี้ยมึงดูรถกูโคตรสวยไอ้สัตว์มึงดูเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยมึงต่อยหมวกกันน็อกกูทีดิมึงก็ได้เสื้อแดงมา
เดี๋ยวพี่ไปจ่ายค่าก๋วยเตี๋ยวให้ผมก่อนนะ
มึงต่อยกูจ่ายเลยกูจ่ายตบเอา
ไม่ใช่
มากูขอทีนึงมา
ไม่
ไอ้สัตว์เอ้ยมึงพูดยากจังวะไอ้เหี้ยเร็ว
ไม่กล้าพี่
มา
ไม่ดิพี่
ทีเดียว
อุ้ยอะไรพี่
เร็วเร็วเร็วเดี๋ยวกูจ่ายเลยเร็วๆมา
พี่ไปจ่ายให้ผมก่อน
ลุงกี่บาทค่าก๋วยเตี๋ยวน้องอ่ะ
เป็น100พอดีพี่
100โค้ก2แก้วจ่ายให้มันแล้วเฮ้ยกูจ่ายแล้วไอ้สัตว์ มาคราวนี้มึงต้องตบแล้วมาตบ
สองข้างเลยไหมพี่
เอาสองข้างพร้อมกันเลย
มาเอาทวนนะพี่
แค่นั้นนะไอ้เหี้ยฝึกเป็นนักเลงดิสัตว์ เข้าใจว่าเวลานั่งอะอย่างหงอนั่งให้มันมีอำนาจหน่อยดิวะไปละไอ้เหี้ย แค่นี้แหละ
See you again tomorrow เอา
ไอ้เหี้ย เดี๋ยวกูไปละ ไปหาโดนส้นตีนต่อไอ้เหี้ยแม่งมันว่ะ อยากตายคารถไปสัตว์ อยากโดนเปิดคารถอะแล้วรถล้มไปเลยอะไรเงี้ยแต่เหี้ยเดี๋ยวไปหาก่อน ขายแบบโง่ๆเลยกันเสื้อตัวนี้ก็จะเป็นเสื้อเหมือนแบบเสื้อยุคโควิด ผมไม่รู้นะว่าเพื่อนๆจะชอบหรือเปล่า แต่ผมว่าแม่งเท่ดีนะแล้วเวลาใส่แมสแม่งเป็นเงี้ย ก็ขอบคุณพี่เขาแล้วกันที่เขาส่งมาให้เราลองใส่ดูแต่ผมชอบทรงมันนะส่วนตัวจริงๆแล้วปกติผมไม่ค่อยรับรีวิวพวกเสื้อแบรนด์เสื้ออะไรพวกนี้หรอกก็คือถ้าเกิดว่าผมรับก็คือแบบผมชอบทรงไงผมอยากลองเอามาใส่ดูถ้าใครสนใจก็สามารถทักข้อความเพจนี้ไปได้เลยนะครับแต่เสื้อมันราคาไม่แพงมากนะ500 หรือ 600เนี่ยเดี๋ยวลองดูใส่ออกมาแล้วมันจะเท่ขนาดไหนไปลองถ่ายรูปดู let's go เฮ้ยพี่ครับ สวัสดีครับพี่ สวัสดีครับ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  พี่ล้นไหมเนี่ยพี่โหจำผมไม่ได้ยังไงวะเนี่ย สวัสดีครับพี่ เปลี่ยนยางมอไซค์ได้ปะเนี่ยเอายางรถใหญ่ใส่มอไซค์ได้ปะพี่น่าจะทำได้ปะดูจากตรงละ เนี่ยเอายางรถใหญ่แปลงใส่มอไซค์ได้ปะทำให้หน่อยดิหรือไม่ก็แปลงใส่หน้าผมก็ได้ ดูกระเดี่ยวเปรี้ยวไตนี่ไม่รู้อ่ะมีตัวสดๆป่ะในนี้เนี่ยในนี้มีป่ะในร้านยางเนี่ยมีป่ะ ไม่มีเหรอเฮ้ยตึงอ่ะเวลาพูดหน้าตึงจัดอ่ะเย็ดเลยก็เอาอ่ะแหมวันนี้ก็พูดตามตรงนะไม่โดนส้นตีนเลยว่ะอยากจะโดนส้นตีนว่ะไปหาส้นตีนที่ไหนดีวะเพื่อนๆใครรู้สถานที่ที่จะโดนส้นตีนนะครับคอมเมนต์มาใต้คลิปเลยนะครับผมใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe ให้กับแจ็กแปปโฮด้วยนะครับผมแล้วเจอกัน EP หน้าเราจะไปกดส้นตีนที่ไหนกันต่อ แล้วก็รถคันนี้นะครับก็ไม่มีเฮียอะไรพูดแล้วไปขึ้นแล้วกลับเลยไร้สาระว่ะเฮียคลิปเฮียแล้วก็ไม่รู้ไป ขึ้นเลยพี่ไปนะ โอเค